มันเกิดจากการสวดมนต์นี่แหละครับ ผมก็ยังไม่เชื่อ ตัวผมเองว่ามันเป็นหินได้ยังไง เอาค้อนลูกเนี้ย มาเคาะดูเป้งเป้งอ้าว มันเป็นหิน เกิดมาก็ไม่เคยเห็น ผมว่าเป็นบารมีของปู่ของเกิดด้วยอัศจรรย์ เกิดด้วยอิทธิฤทธิ์ มันเกิดจากการสวดมนต์นี่แหละครับ เพราะว่าผมสวดแต่ก่อนนี้ผมจะสวดเช้าสวดเย็น แล้วก็เพิ่งมาปีนี้จะสวดเย็น สวดเย็นครั้งเดียวประมาณสองชั่วโมง บางวันถ้าขยันก็จะสวดสองชั่วโมง ถ้าว่า ขี้เกียจหน่อยก็จะสวดชั่วโมงครึ่ง ก็สวดมาตลอด โคนต้นมันใหญ่อย่างนี้เลยแล้วผมก็ ล้างใหม่ คือมันใหญ่จัดแล้วมันติดไอ้กระถางธูป ติดกันชนกันหมดแล้ว ผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวปีนี้ล้างหล่อใหม่ หล่อให้เป็นต้นเทียนใหม่ก็เอาไปเคี่ยว เคี่ยวแล้วก็ตักน้ำตาเทียนใส่ ไอ้ที่ว่าเบ้าหล่อนะไอ้กระบวยนั่นมันไปโดนมันอยู่ก้น ไปโดนแก๊กแก๊ก ผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรผมก็นึกว่ามีเศษหิน ก็พอตักไปตักไปพอหมดเอ้า เอาไอ้กระบวยตักขึ้นไม่ได้ ผมก็ปล่อยให้เย็นก่อน <coughs> ปล่อยให้เย็นแล้วผมก็ จับขึ้นมาล้างน้ำ ผมก็ยังไม่เชื่อ ตัวผมเองว่ามันเป็นหินได้ยังไง แล้วมาล้างน้ำผมก็มาเอาค้อนลูกเนี้ย มาเคาะดูเป้งเป้งอ้าว มันเป็นหิน เออมันแปลกก็ยังบอกว่ามันแปลก เกิดมาก็ไม่เคยเห็น
ปู่เชื่อว่าเป็นอ่านิมิตหรือบารมีของของใคร
ผมว่าเป็นบารมีของปู่พ่อปิยะเนี่ยผมก็จะ <coughs> รัตนาท่านทุกวันเขาคงจะให้เกิดปาฏิหาริย์อยากจะให้ตรงเนี้ย มันเป็นที่บุญที่กุศล ผมก็เลยว่า แล้วเพิ่ง อยู่มาได้สองวันเนี่ย ปู่เขาก็มาบอก บอกร่างให้เอาของเนี่ยออกโชว์คือให้เอาไว้ให้คน มากราบมาไหว้มาอธิษฐานจิตเอาว่า ของเกิดด้วยอัศจรรย์ เกิดด้วยอิทธิฤทธิ์
เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ของปู่แน่นอน
ครับ
จะบอกว่าเชื่อเลยก็ ก็จะหาว่าเป็นเรื่องโกหก ก็เคยเห็นแต่ว่าอะไรกลายเป็นหินมันจะต้องเป็นร้อยปีหรือพันปี แต่ตรงนี้ก็คิดว่าเป็นไปได้นะ เหมือนกับด้วยแรงสวดมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่าอย่างนั้น ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นพวกไม้กลายเป็นหินมันจะเป็นสีไข่สีอะไร แล้วมันจะเป็นเส้นมาก เป็นกาบผมเคยเห็นอยู่อย่างนั้นนะแต่อย่างนี้ไม่เคยเห็นสักที
ก็แปลกดีนะ
ครับก็แปลกผมก็ยังแปลกอยู่ แล้วเคาะแข็งแข็งกว่าไอ้พวกที่ว่าไม้กลายเป็นหิน
อืม
อันนี้จะแข็งมาก
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ